มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอของขวัญนะคะ เคลียร์โอไมครอนเป็นอย่างไร น่ากลัวขนาดไหนไปฟังกันค่ะ ตอนนี้หลายประเทศต่างแตกตื่นกับไวรัสสายพันธุ์ใหม่อย่างโอไมครอนนะคะ ทางด้านหมอของขวัญ ฟูจิตนิรันดร์ได้มาร่วมรายการแฉพูดถึงไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะคะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ของแอฟริกานี้ บอกว่าโอไมครอนก็คือกลายพันธุ์ในทวีปแอฟริกา ในทวีปแอฟริกานั้นประชาชน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เอช ไอ วี เมื่อเป็นการกลายพันธุ์ในผู้ป่วยภูมิคุ้มกันบกพร่อง และเป็นทวีปที่ยากจน คนฉีดวัคซีนครบ สอง เข็ม บางประเทศไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางประเทศ สามเปอร์เซ็นต์ เอง ประเทศที่รวยเขาก็กักตุนทำให้ประเทศที่จนไม่ได้รับวัคซีน เจอโอไมครอนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนั้นปิดประเทศไปแล้วเกือบ ยี่สิบ ประเทศ ซึ่งจะเข้าสายพันธุ์ที่น่ากังวล ต้องมีการแพร่เร็ว หนีวัคซีนได้ ทำให้เชื้อรุนแรงลงปอด อย่างเดลต้าก็เคยเข้ามาแล้ว หลังจากนั้น หก เดือนนิ่งสนิท ฮูเองไม่ออกมาพูดอะไร แต่พอเจอสายพันธุ์ใหม่นี้ วันที่ ยี่สิบสี่ ปุ๊บ ฮูเองจับเข้า วี โอ ซี ทันที เพื่อเตือนภัยขั้นสูงสุด ซึ่งเดลต้ายังไม่เร็วขนาดนี้ เพราะมีวัคซีนที่เอาอยู่ ความน่ากลัวของสายพันธุ์ไมโอครอนก็คือเกิดในภูมิคุ้มกันต่ำบกพร่อง ก็คือ เอช ไอ วี ทวีปแอฟริกา ล่าสุดกลายพันธุ์ ห้าสิบ จุด บางที่บอก เจ็ดสิบ แล้ว ในขณะที่เดลต้าว่าแรงนั้น เดลต้าแค่ สิบ จุด โอไมครอนก็คือมาในร่างกายก็ทำภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานั้นถึงขั้นงงเลยทีเดียว บริษัทโมเดอร์นาออกมาบอกแล้วว่าเขาอาจจะเอาโอไมครอนไม่อยู่ ไฟเซอร์บอกว่าข้อมูลยังไม่พอ ขอข้อมูลเพิ่มอีกนิดนึง ซีโนแวคบอกว่าทำสายพันธุ์ต่อต้านโอไมครอน พูดถึงเรื่องวัคซีนเชื้อตาย ตามทฤษฎีเขาจะเอามาเลี้ยงหมดเลยนะ เช่น ซีโนแวค ซีโนฟาร์ม เอาผึ้งมาเลี้ยงให้ตายแล้วก็ฉีดทั้งผึ้ง และเหล็กเข้าร่างกาย ฉะนั้นมันจะมีภูมิคุ้มกันทั้งตัว ถ้าแอสตราจะถอดรหัสแค่เหล็กในอย่างเดียว จะไม่รู้จักตัวผึ้งเลย ประเด็นวัคซีนโควิด โนวาแวค ที่รัฐบาลไม่เคยพูดถึงเลย ไม่มีท่าทีดิวมาใดๆทั้งสิ้น ตัวนี้คือวัคซีนของเทคโนโลยีทำให้ไข้หวัดใหญ่ ฉะนั้นเลยคิดว่าน่าจะปลอดภัยกับเด็ก ก่อนเปิดประเทศก็ต้องเปิดเรียนก่อนไหม ตอนนี้ยังไม่มีประเทศไหนออกมาขายต้องดิวก่อน หมอของขวัญแนะนำว่าประเทศเราก็ควรไปดิวไว้ก่อน ดิวปีนี้ได้ปีหน้าก็ว่าไป ตอนนี้ไม่ใช่การเปิดประเทศ ไม่ใช่การฟื้นฟูเศรษฐกิจ มันคือการฟื้นฟูโลก ต้องช่วยกัน ประเทศที่รวยต้องช่วยประเทศที่จน คนรวยก็ต้องช่วยคนจน ถ้าจนกระจายก็ตายกันหมด ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ